ครับผม ประเพณีออกบ้านครับผม ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าวันที่เก้าตรงกับวันอังคารครับ นี่ครับผมประเพณีอีสานครับผม มาใหญ่บ้านใหญ่เฮือนมาอยู่ป่าอยู่ดงครับผม สี่ห้าปีมีเทือครับผม มาบังไม่
กินข้าวปลามากินข้าวปลา
ครับมากินข้าวปลาครับผม นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพามาเบิ่งครับมื้อนี้เพิ่นได้หยังมากินข้าวปลาเนี่ย
มีหลายมีหลายเดี๋ยวสิไปหาคอไข่มาแดงง้อมาหอย
ครับ
บักแก้งก็มีเอ้
นี่ครับ
ยบักแก้งบักหยังบักม่วงมีเบิด
มีหลายอย่างครับผม นี่
โคกน้ำนี่ก็มีเด้ออาจารย์
นี่ครับผม
เอาทีละไผจัดการ เขาก็กินเขาว
มีห่อนมาเพิ่งเย็น
แกงเขาวกินบ่เป็นพิธี บ่พิธีแล้วใส่ไก่แมงบ่
<laughs> จับไก่มานำครับผม จับไก่ เอาไก่มานำครับผมเบิ่งเบิ่งไก่หลุดแล้ว
ไก่จังอันนี้
เออเทึงไก่เทึงหมามา มาครับผม ประเพณีอีสานครับผม โดนมีเทียครับผม ปีนี้เป็นปีที่ฮ้อนที่สุด
ใส่ใส่ลูกเฮา